สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการอ่านดวงการงานการเงินนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือน สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ รวมไปถึงการทำบุญเสริมดวง ให้กับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภค่ะ ประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า พฤษภาคมถึง สิบสี่ มิถุนายนนั่นเองค่ะ ก็ อี พี นี้จะเป็นการอ่านดวงแบบโดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ บางสถานการณ์อาจจะเกิดขึ้นแล้ว อาจจะกำลังเกิดขึ้น หรืออาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชม ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตนะคะ ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ ดูเพื่อเป็นกำลังใจ หรือดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ค่ะ ที่ไม่กำลังจะเปิดและอ่านให้ฟังนี้ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลย โดยเฉพาะในเรื่องราวของการเงิน และการลงทุนจนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวนะคะ ที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆค่ะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภาพรวมการงานกันเลยดีกว่านะคะ เอ่อ ภาพรวมการงานของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ ในช่วงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ทั้งคนที่ว่างงานนะคะ จะได้งานไหมนะคะ คนที่ทำงานประจำเป็นพนักงานเงินเดือนรวมไปถึงคนที่เป็นเจ้าของกิจการนะคะ ในเดือนนี้ภาพรวมการงานเป็นอย่างไรนะคะ มาดูกัน ไพ่ใบแรกค่ะ Chariot นะคะ Hierophant ค่ะ ไพ่สิบ ไม้เท้านะคะ และเป็นไพ่ Justice ค่ะ ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ ภาพรวมการงานในเดือนนี้มองว่า เอ่อ ยังเหนื่อยอยู่นะ ยังเหนื่อยอยู่ ยังต้องแบกรับความรับผิดชอบนะคะ ต่างๆนะ แล้วก็ยังคงต้องทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจในเรื่องราวของการงานนะคะ สำหรับคนที่ว่างงานเนาะ คุณอาจจะกำลังหาช่องทางนะคะ ในการ เอ่อ แสวงหานะคะ งานจากบางคนอยากไปต่างประเทศอะ ไปทำงานต่างประเทศอะ เออ คุณอาจจะกำลังวิ่งเต้น อาจจะกำลัง เอ่อ พยายามที่จะทำเรื่องที่จะไปอยู่นะคะ ก็มีโอกาส แต่ถามว่ากว่าโอกาสนั้นจะมาถึงมันเหนื่อยไหม มันเหนื่อย ดังนั้นตัวคุณต้องทุ่มเทเนาะ แล้วก็ เอ่อ มีความเพียรพยายามอย่างสม่ำเสมอนะคะ อืม สำหรับคนที่ ไม่ได้ไม่ได้วางแผนที่จะไปต่างประเทศ ก็จะเป็นงานที่จะต้องเดินทาง เป็นงานทางไกลนะคะ จะต้อง เอ่อจาก บ้านเกิดเมืองนอนอะไรประมาณนี้ไปทำงานต่างจังหวัดต่างอำเภอ นะคะ ประมาณนี้ก็ได้นะ ก็ถือว่าเป็นโอกาส ของคุณนะคะ ในการเติบโตนะคะ ในการที่จะก้าวหน้าในเรื่องราวของการงาน มองว่า อยากให้รับไว้นะคะ ถึงแม้ว่าจะเจออุปสรรคหรือหมายถึงแม้ว่าเราจะรู้สึกว่า เอ้ย ปลายทางมันดูขรุขระ มันดูลำบากเหลือเกินอะไรประมาณนี้ แต่มันคือประสบการณ์ของคุณจริงๆที่คุณจะ ที่เราไม่สามารถที่จะแบบซื้อหาได้ นึกออกปะ เราต้องผ่านพ้นไปได้ด้วยตัวเอง แล้วคุณจะเก่งขึ้นนะคะ สำหรับคนที่ เป็นพนักงานประจำ พนักงานเงินเดือนนะคะ ไม่ว่าจะรับราชการเอกชนรัฐวิสาหกิจองค์กรบริษัทห้างร้านต่างๆ มองว่าในเดือนนี้นะคะ งานยังเยอะอยู่นะ ความรับผิดชอบยังเยอะอยู่นะคะ มีทั้งงานราษฎร์งานหลวงนะคะ เอ่อ บางคนทำไม่ทันเลยทีเดียวนะคะ จะต้องแบบหอบงานกลับมาทำที่บ้านอีกนะคะ อืม เนาะ ก็มองว่าบริหารจัดการเวลานะคะ ให้ balance กับงานกับชีวิตส่วนตัวให้ดีนะคะ ในเดือนนี้นะ แล้วก็ เอ่อ เจ้านายหรือว่าเพื่อนร่วมงานนะคะ มองว่าต่างคนต่างมีงานเยอะอะ ไม่ ไม่ ไม่มีเวลาที่จะมายุ่งวุ่นวายนะคะ ทำให้เกิดอุปสรรคซึ่งกันและกันนะ ประมาณนี้ สำหรับคนที่เป็นเจ้าของกิจการนะคะ เป็นนายตัวเอง ไม่ว่าจะทำธุรกิจเล็กหรือใหญ่ ออฟไลน์หรือออนไลน์นะคะ ในเดือนนี้มองว่า อืม คุณน่าจะพยายามที่จะมองหาโอกาสในการเจริญเติบโตนะคะ ในการทำให้องค์กรบริษัทของคุณเนี่ยเจริญเติบโตเนาะ บางคนมองหาโอกาสที่จะส่งออก บางคนมองหามองหา connection จากต่างชาติ connection ใหม่ๆที่ ที่สามารถที่จะทำให้องค์กรผลิตภัณฑ์หรือว่าสินค้าของตัวเราเองเนี่ยเติบโตขึ้นมั่นคงขึ้นอ่ะประมาณนี้นะคะ ซึ่ง เอ่อ ยัง ยังจะทำงานหนักอยู่นะคะ ใน ในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าภาพรวมการเงินนะคะ ของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ ในช่วงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นอย่างไร ถ้าหากว่ามีโชคลาภก็จะขึ้นมาเลยนะคะ ในภาพรวมการเงินเนาะ Judgment ค่ะ ไพ่เจ็ดถ้วยนะคะ หนึ่งดาบค่ะ และเป็นไพ่ The Magician ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ ภาพรวมการเงินในเดือนนี้นะคะ มองว่า เอ่อ ดีขึ้น ดีขึ้นกว่าเดือนก่อนๆที่ผ่านมานะคะ สิ่งที่เราติดค้าง สิ่งที่เรา เอ่อ บางคนเป็นหนี้อยู่อะไรอย่างเงี้ย ก็มีโอกาสที่จะปิดจบในเดือนธันวาคม ปิดจบในปีนี้นะคะ ซึ่ง เอ่อ จะมีการเริ่มต้นใหม่ จะมีการเก็บเงิน เริ่มต้นเก็บเงินใหม่ สร้างเนื้อสร้างตัว ก็จะ เอ่อ เริ่มตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไป มองว่าจะค่อยๆดีขึ้นนะคะ สิ่งที่ติดขัดอะไรต่างๆในเรื่องราวของการเงินก็จะค่อยๆดีขึ้น จะค่อยๆปลดปล่อยตัวเองให้รู้สึกสบายอกสบายใจมากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนในเรื่องราวของโชคลาภเนี่ย มันรู้สึกว่าจะยังไม่ได้มีชัดเจนขนาดนั้นนะคะ ดังนั้นมองว่าวางแผนการเงินให้ดีดีกว่านะคะ ชาวพฤษภเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือนเพิ่มเติมค่ะ สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ กับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ ในช่วงเดือนธันวาคม ไพ่อยากจะเพิ่มเติมอะไรอีกบ้างนะคะ ไพ่ High Priestess นะคะ Empress World ค่ะ และเป็นไพ่คิงถือไม้เท้านะคะ ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือนเพิ่มเติมในเดือนนี้ หนึ่งเลยเนาะ ก็คือในเรื่องราวของความคิด ความเครียด ความวิตกกังวลนะคะ บางครั้งบางทีเรากังวลมากจนเกินไป เอ่อ มีหลายๆเรื่องที่ต้องตัดสินใจ มีหลายๆเรื่องที่ต้องจัดการ ดังนั้นในเดือนนี้คุมสติตัวเองให้ดีนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องราวของการงาน การวางแผนต่างๆนะคะ รอบคอบเนาะ แล้วก็ เอ่อ ในเดือนนี้มองว่านะคะ เอ่อ อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องราวของอาหารการกิน ไม่ใช่ไม่ดีนะ <laughs> แต่กินเยอะไปนะคะ เจริญอาหารเนาะ น้ำหนักก็จะขึ้นเกินไปหน่อยนะคะ ดังนั้นตรงนี้ก็ควบคุมให้ดีนะคะ มันขึ้นแล้วมันลงยากนะ ชาวพฤษภนะ <laughs> เออ นะคะ อืม ไม่ได้มีอะไรที่เตือนแบบร้ายแรงอะไรนะคะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าสิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำนะคะ ในเรื่องราวของการทำบุญเสริมดวงให้กับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภในช่วงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ไพ่อยากจะแนะนำในเรื่องราวของการทำบุญเสริมดวงด้านใดบ้างนะคะ สิบเหรียญค่ะ เด็กถือไม้เท้านะคะ ทำแรนค่ะ และเป็นไพ่เก้าเหรียญ ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำในเรื่องราวของการทำบุญเสริมดวง ที่ขึ้นมาชัดๆเลยเนาะ ก็คือการทำบุญเกี่ยวกับ คนแก่ เออ นะคะ บ้านพักคนชราแบบนี้ก็ได้นะคะ เข้าไปอาสาแบบเหมือนกับเป็นจิตอาสา เข้าไปทำกิจกรรมเสริมทักษะนะคะ หรือเข้าไปไม่ให้แบบเขาเลี้ยงอาหารกลางวันแบบนี้ก็ได้นะคะ เออ สามารถที่จะทำได้เนาะ มูลนิธิต่างๆที่ช่วยเหลือคนชรานะคะ ได้เหมือนกัน แล้วก็ทำบุญเกี่ยวกับน้ำ เกี่ยวกับแสงสว่างนะคะ เกี่ยวกับสัตว์แบบนี้ก็ได้ สัตว์เลี้ยง สัตว์พิการนะคะ มูลนิธิที่ช่วยเหลือสัตว์ ก็สามารถที่จะทำบุญได้นะคะ ชาวพฤษภเนาะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้กันมาตลอดนะคะ สำหรับการดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถแอด Line ไอ ดี เข้ามานะคะ สอบถามรายละเอียดค่ะ หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆนะคะ ใต้คลิปนะคะ ใต้ใน description box นะคะ ในช่อง YouTube เนาะ ไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไม่อัปเดตขึ้นมา สำหรับคลิปนี้นะคะ ลาไปก่อน ไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ